Sports Science by Coach Son Running Team ครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับ บรรยากาศนะครับ การอบรมวางแผนโปรแกรม Microcycle Training ให้กับ Road Runner นักวิ่งถนนนะครับ เราอยากจะมารับฟังความรู้สึกกับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการเวิร์กช็อปนี้กันหน่อยว่า เขามีความรู้สึกยังไงหลังจากที่เราได้อบรมกันไปแล้ว 2 วันกับครึ่งวันเช้าของวันอาทิตย์นี้นะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลตัดสินใจของเพื่อนพี่น้องนักวิ่ง หรือคนที่สนใจในการอบรมครั้งต่อๆไปนะครับ เราไปดูกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่เราจะไปสัมภาษณ์พูดคุยในคลิปนี้กันครับ โอเค เราได้เหยื่อคนแรกแล้วครับ แนะนำตัวหน่อยครับ เป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ครับ
ครับสวัสดีครับชื่อบิ๊กนะครับมาจากชลบุรีครับอยู่ปกติก็วิ่งอยู่แถวบางแสนนะครับ ครับ
เดิมทีเป็นนักวิ่งหรือว่าเป็นโค้ชดูแลนักกีฬาอยู่ครับ
เดิมทีเป็นนักวิ่งครับ ก็ที่มาโรงเรียน กับโปรแกรมนี้เพราะว่าต้องการความรู้ไปประยุกต์ใช้กับ โปรแกรมการฝึกซ้อมของเราครับเพื่อให้แบบว่าเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดแล้วก็ คือใช้ระยะเวลาของเราเท่าเดิมน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าก็อยากให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด
ต่างในการเรียนโปรแกรมกับสิ่งที่เราทำอยู่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มองเห็นสิ่งที่เปลี่ยนจากโปรแกรมการฝึกของเราว่ามันเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนได้บ้างอะไรเงี้ยในแต่ละช่วงครับ ก็ทำให้เห็นว่า ช่วง general ช่วงเริ่มต้นเราควรวางแผนยังไงไปเน้นตรงไหนโฟกัสตรงไหนที่ต่างจากของเราอย่างนี้ครับ แล้วก็ อย่างที่ ล่าสุดวันนี้ที่ได้เรียนวันสุดท้ายก็ช่วง taper ก็สำคัญมากมีโอกาสแค่10 วันเอง คือเป็นช่วงระยะเวลาสำคัญเลยมองว่าถ้าเราพลาดไปคือสิ่งที่เราทำมามันก็มีโอกาสเสียหายได้ครับ
เดิมทีเป็นนักวิ่งระยะไหนครับ
ก็ส่วนใหญ่ผมจะวิ่งที่10กับ21ครับ
10 กับ 21 สถิติเป็นยังไงบ้างครับ
ก็10โลอยู่ที่37นาทีกว่าๆนะครับ ถ้า PB 37นาทีต้นๆแล้วก็21โลอยู่ที่ชั่วโมง20ครับ
21 โดยรวมแล้วการมาอบรมคอร์ส microcycle การวางแผนโปรแกรมให้กับนักวิ่งถนนในวันนี้ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คุ้มค่าครับที่ได้มาเรียนก็ ดีจริงอยู่ครับแบบว่าได้เห็นสิ่งที่เราสามารถจะเอาไปปรับใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเบนจามินครับ
ปกติทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ทำบัญชีครับ
ทำบัญชีแล้ววันนี้มาอบรมเกี่ยวกับการวิ่งเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับได้ความรู้ครับ
ปกติพี่เป็นนักวิ่งอยู่ด้วยไหม
ก็วิ่งอยู่ว่าเป็นแนวนันทนาการใช่ไหม
นันทนาการวิ่งเพื่อนันทนาการแล้วการอบรมในวันนี้แตกต่างจากองค์ความรู้เดิมที่เรามีมามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็วันนี้เรียนเกี่ยวกับ การ เขียนตารางวางแผนใช่ไหมฮะก็พอรู้มาบ้างว่า หนักสลับเบา tapering ต้องค่อยๆลดปริมาณก็อันนี้มา ได้มากขึ้นเพราะสมัยก่อนจะอาจจะรู้จากหนังสือมันจะเน้นไปทาง metabolic ใช่ไหมก็คือระบบพลังงานแต่นี้เราต้องเตรียมหลายเรื่องหลายเรื่องเลยทั้ง แท็กติกเทคนิคอะไร ก็รู้มากขึ้นว่าจะต้องใส่อะไรครับควรจะใส่อะไรครับไปในโปรแกรมการซ้อมอีก
คิดว่าหลังจากมาเรียนในวันนี้แล้ว สิ่งแรกที่จะไปปรับเปลี่ยนในโปรแกรมของตัวเองคืออะไรครับ
ก็น่าจะเป็นการเสริมพวก speed technical อะไรพวกนี้ครับ สำหรับ คนที่จะ <laughs> อยากมาขอคำแนะนำอะไรนะ จะไม่ได้เน้นแค่ระบบพลังงานนะต้องเสริมอะไรบ้างความแข็งแรง ครับ
โดยรวมแล้วการอบรม 2 วันกับครึ่งวันเช้าในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้ความรู้นะเพราะว่า แต่ละช่วงแต่ละเฟสใช่ไหม มันก็ อาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนอ่ะ <laughs> ครับก็เป็นเทคนิค ของอาจารย์เขา แต่เหมือนจะเน้นไปทาง elite มากหน่อย <laughs> อาจจะยากสำหรับคนทำงานใช่ไหม
เราเจอเหยื่อคนต่อไปแล้วครับพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
โอเคครับสวัสดีครับผมโค้ชพิรักษ์ครับจากทีมเสือเพ่น
จากทีมเสือเพน
ครับ ครับ
เดิมทีเป็นโค้ชอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ก็จริงๆนะ จริงๆผมใฝ่ฝันนะอยากเป็นครูสอนพละแต่คราวนี้ผมก็เดินทางมาเป็นจากเป็นนักกีฬาคราวนี้ไปสอบแบบเป็นทหารต้องเป็นทหารเพื่อเล่นกีฬา เพื่อได้เล่นกีฬาแล้วคราวนี้อยากเป็นแบบระดับทีมชาติอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ใฝ่ฝันอยู่แต่ก็ได้พอได้เข้าสัมผัสแล้วอ่ะมันงานการอ่ะมันไม่สัมพันธ์กัน
อืม
มันก็เลยต้องทำงานเช้าถึงได้เลิกงานด้วยออกกำลังกายอะไรเงี้ยมีเข้าเวรยามอะไรเงี้ยผมก็เลยเริ่มแบบได้ปรับตัว ปรับร่างปรับชีวิตการใช้ชีวิตผมจากเป็นนักกีฬา คือต้องมีงานทำและคราวนี้ต้องมีทำรับผิดชอบมากขึ้นแบ่งเวลาเป็น
แล้วมาเข้าสู่วงการวิ่งได้ยังไงครับ
อันนี้นะวงการวิ่งอ่ะที่จริงเข้ามานานแล้วครับแต่ว่าเข้าแบบปูปลา คือเหมือนแบบเราเป็นควายเนี่ยเพื่อ ไปหาหนองคือหาคนที่เก่งเพื่อเรียนรู้มีโค้ชแล้วก็แต่ก่อนไม่มีโค้ชคราวเนี้ย ผมก็ไปตามหาเพื่ออยากได้โค้ช ฝึกสอนเพื่อในแนวทางในการซ้อมกีฬา แต่คราวนี้พอทำไปทำมามันไม่มีใครสอน คือนักกีฬาเก่งๆเขาสอนไม่เป็น
โอเค
แล้วคราวนี้พอไปเจอ พวกที่สอนเราอ่ะเขาก็อธิบายเราไม่เป็นเราก็ไม่เข้าใจเราก็หาจับจุดตัวเองอ่ะซ้อมมา ดำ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 ไปเรื่อยๆหลายปีอ่ะ10 กว่าปีเจ็บบ้างอะไรบ้าง
ครับ
คือโชคดีอ่ะผมก็ได้แบบทีมชาตินักกีฬาทีมชาติคือเขามาทำงานที่เดียวกันสุรชาติอาภาโค้ชผมครับเขาก็ไปอบรมพวกเยอรมันในมันเนี้ยเขาแนะนำผมให้ว่าซ้อมอย่างนี้ขั้นตอนอย่างนี้ผมก็เริ่มเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้ แล้วคราวนี้มาถึงมีคอร์สเนี่ยแหละครับ ได้มีคอร์สอบรมเลือกเป็นโค้ชเนี่ยผมเลยอยากมาได้มาเรียนรู้
ความรู้ที่เราเคยมีมาก่อนกับการมาอบรม3วันในวันนี้เป็นยังไงบ้างแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้แตกต่างมากเลยครับคือมาครั้งนี้นะครับมาอบรมครั้งแต่ก่อนมาครั้งนี้ผมอบรมมาแล้วที่หนึ่งตอนครั้งแรกครับ2 วันก็ได้ความเข้าใจคือเกี่ยวกับการวิ่งต้องทำยังไงแบบไหนยังไงแต่ครั้งนี้เป็นการเขียนโปรแกรม การวางแผนอะไรเงี้ยขั้นตอนของการซ้อมผมว่าได้ความรู้มากเลยครับเอาไปปรับใช้ได้เยอะเลยจากที่เราไม่เคยรู้ว่าต้องซ้อมใช้แต่แรงวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องวางแผนอะไรคือมาถึงความพร้อมก็ลงได้เลยแต่พอมาครั้งเนี้ยรู้สึกว่าเรามี pattern ที่ดีมีหลักการมีการวางแผนต้องเตรียมร่างกายต้องเตรียมจิตใจต้องเตรียมการซ้อมความเร็วไม่ทิ้ง หลากหลายมากเลยครับ
ความ ประทับใจในการอบรมครั้งนี้3วันโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ประทับใจมากครับรู้สึกว่าผมได้มาเจอกับคนที่เป็นโค้ชมีแล้วก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เป็น ผู้ฝึกสอนแต่ละคนนี่มีความรู้มาวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งผมอาจจะไม่มีความรู้แต่ผมเป็นคนที่อยากจะใฝ่รู้อยากจะรู้อยากเรียนรู้ นั้นผมรู้สึกว่าผมได้มาเจอคนที่เก่งๆคนที่มีทฤษฎีคนมีพื้นฐาน มันเป็นการแลกเปลี่ยนแล้วก็การสอนเนี่ยมันการเป็นแลกเปลี่ยนด้วยกัน เขาสอน โค้ชคุณเทอร์เขาสอนแบบว่าเราให้เราอะได้เรียนรู้ได้สัมผัสได้พูดคุยได้ช่วยกันแชร์ความคิดผมว่าดีมากๆครับ
โอเคเราเจอเหยื่อรายต่อไปแล้วครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ช่างโยนะ
ช่างโย
ครับมาจากแปดริ้วนะครับ
เป็นนักวิ่งเป็นโค้ชเป็นอะไรมาก่อนครับ
นักวิ่งครับ
เป็นนักวิ่ง
นะครับ
ทำไมถึงเลือกตัดสินใจเรียนคอร์สนี้ครับ
ต้องการไปพัฒนา ตนเองครับเพื่อจะไป ถ่ายทอดให้เพราะผมมีนักเรียนอยู่แล้ว ในส่วนหนึ่งนะครับ ที่มาเรียนกับผม
ความแตกต่างในองค์ความรู้เดิมที่เราเคยมีกับการมาอบรมใน3วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันจะมีเรื่อง วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาแทรกด้วย ตรงเนี้ยผมว่าโอเคเลย นะครับ
อะไรคือ
ถ้าไปมิกกับโปรแกรมที่ผม ทำอยู่แล้วอ่ะน่าจะดีขึ้นนะครับ
อะไรคือสิ่งแรกที่เราจะกลับไปปรับเปลี่ยนในโปรแกรมที่เคยมีอยู่ครับ
อะไรเหรอครับก็ น่าจะ การฝึกซ้อมการออกแบบโปรแกรมนะครับ
ด้านไหนบ้างครับยกตัวอย่างหน่อย
ด้าน ไหนเหรอก็ ผมจะที่ผมคิดนะ
ครับ
ผมจะเอาเรื่องวิทยาศาสตร์เข้ามา เติมนะครับ แล้วการ ผสมผสานที่มัน หลายอย่างอ่ะที่ผม พูดไม่ถูกกัน นะครับ โอเค
โอเคเราสามารถติดตามโค้ชหรือว่า ดูวิธีการแนวทางของโค้ชได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อใน Facebook เลยครับ
ชื่อเฟซอะไรครับ
โยธินฟันรันรันเนอร์ครับ
เอาใหม่อีกทีนะครับ
โยธินฟันรันรันเนอร์ครับ
โอเคครับ
จะเป็นรูปงูอย่างเงี้ยครับเนี่ยเสื้อประมาณนี้เลยครับเนี่ยครับ ทาคุมิครับครับ
ได้คุณพี่โอเคขอบคุณครับ
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับเป็นใครมาจากไหนครับ
สารวัฒนเวชครับโค้ชแบนจากกำมะลา
จากกำมะลาเดิมทีเป็นนักวิ่งเป็นโค้ชอยู่ครับ
ภูเก็ตครับ เดิมทีเป็นนักวิ่ง สมัย 20 ปีที่แล้ว
สมัย 20 ปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้ก็กลับมาช่วยทีมกำมะลาหานักวิ่งจากนักวิ่งที่ธรรมดาที่ว่าเคยวิ่งกันอยู่ ก็มารวมทีมกันซ้อมกัน แล้วก็เลยต้องมาเป็นช่วยในการสร้างทีมด้วย
ความรู้เมื่อ 20 ปีที่แล้วกับการมาอบรมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
หน้ามือหลังมือครับ
ยังไงบ้างครับเล่าสู่กันฟังหน่อย
จากการที่ว่าเราไม่เคยมีวิทยาศาสตร์การกีฬาไม่เคยมีในทักษะตัวเนี่ยเราได้เข้ามาในร่วมการกิจกรรมช่วงเนี้ยมันการเรารู้ความรู้ใหม่ ๆ เข้ามาเยอะเลยต้องกลับมา ทั้งตัวเองต้องปรับปรุงทั้งเด็กก็ต้องปรับปรุงใหม่หมดครับ
สิ่งแรกที่อยากจะกลับไปปรับปรุงในโปรแกรมเป็นส่วนไหนครับ
สิ่งแรกที่อยากกลับไปปรับปรุงก็คือเป็นทัศนคติของนักวิ่งมากกว่า
ยังไงบ้างครับเล่าสู่กันฟังหน่อย
ในการซ้ อมที่หนัก อาจจะเป็นนักวิ่งที่ดีมันไม่ใช่คุณจะต้องซ้อมวิ่งอย่างเดียว คุณจะต้องมีตัวอื่นในการเสริมเข้าไปในพวกนั้นมากกว่าครับ แล้วการวิ่ง ให้มันสนุกการวิ่งจาก นักวิ่งของเราส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงาน คุณต้องพักผ่อนคุณต้องอะไร มันต้องมีทุกอย่างเข้ามาในพวกนี้ คุณซ้อมดี คุณไม่มีการพักผ่อน คุณทะเลถลายมันก็เสียเวลาในการซ้อมมากกว่าครับคือเลยต้องมาปรับทัศนคติกันใหม่หมด
ความประทับใจโดยรวมในการอบรม 3 วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดครับ ทั้งเพื่อนร่วมอบรมทั้งผู้ฝึกสอนทั้ง คณะวิทยากร แล้วจะมีอีกก็ต้องมาอีกครับ <laughs> ยังต้องหาความรู้กันเพิ่มเติมกันตลอดครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ต้องครับ
ชื่ออะไรนะ
ต้องครับผม
ชื่อพี่ต้องพี่ต้องมาจากไหนครับ
ต้อง มาจากอยู่กรุงเทพนะครับ
อยู่กรุงเทพเดิมทีเป็นนักวิ่งเป็นโค้ชเป็นอะไรอยู่ไหม
จาก ก็เป็นนักวิ่งครับแล้วก็โค้ชด้วย
เป็นนักวิ่งเป็นโค้ชด้วย
ใช่ครับ
ดูแลใครเอ่ยครับ
ดูแลก็เป็นนักวิ่ง age group ทั่วไปวัยทำงาน
เป็นวัยนักวิ่งคนทำงาน
ครับ
ครับผมแล้วก่อนหน้านี้มีองค์ความรู้เกี่ยวกับการวิ่งมากน้อยแค่ไหนครับ
เราก็มีอยู่ เป็นพื้นฐานครับกว้างๆมากกว่า
ครับ
แล้วก็มาคอร์สนี้ก็ได้ เรื่องของรายละเอียดมากขึ้นที่เป็นเรื่องแบบด้านเทคนิค ที่เราแบบบางทีเรา train age group เนี่ยเราอาจจะให้เขาได้แค่แบบ กว้างๆที่มันแบบตารางแค่นี้ทำให้ได้ก่อนเพราะว่าเขาเวลาไม่ได้มีเยอะแต่มาอันนี้เราก็ คิดว่าจำเป็นต้องเน้นรายละเอียดให้ได้มากขึ้นครับ
สิ่งแรกที่เราอยากจะกลับไปเปลี่ยนโปรแกรมของเราคืออะไรครับ
ก็เน้นลงรายละเอียดที่สำคัญ ให้มากขึ้น
เช่นอะไรบ้าง
เช่น แอโรบิก เนี้ยว่าเน้นแอโรบิกให้ได้เป็น base เป็นพื้นฐานเลย
ความประทับใจโดยรวมในการมาอบรมเป็นไงบ้างครับ
ความประทับใจโดยรวมก็ดีครับได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากครับแล้วก็ได้เจอคนที่เก่งๆครับอย่างเช่นโค้ชสนครับก็
โอ้ ขอบคุณครับ
เราก็จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ได้มากเลยครับได้มากเลยได้เรียนรู้กันมากเลยครับ
โอเคเรามาคุยกับหนุ่มหล่อนะครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อปุรีครับ
ชื่อภูริ
ครับ
เป็นใครมาจากไหนครับ
มาจากเชียงรายครับ
เป็นนักวิ่งนักศึกษาหรือว่าทำอะไรอยู่ครับ
เป็นนักศึกษาครับแล้วก็วิ่ง 5,000 กับ 10,000 ครับ
โอเคแล้วอะไรทำให้เราตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้ครับ
อยากได้องค์ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วนำไปซ้อมให้ถูกวิธีครับ
เดิมทีเราฝึกซ้อมยังไงอยู่ครับ
ฝึกซ้อมเองครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ช่วงซ้อมเอง เราไม่ได้มีความรู้ที่ถูกต้องหรือว่าไม่มีโค้ชคอยแนะนำครับมันก็เลยซ้อมผิดมาโดยตลอดแล้วก็ จะเกิดการบาดเจ็บบ่อยบ่อยมากครับจึงทำให้การซ้อมที่ซ้อมมาตลอดเสียเวลาเปล่าเนื่องจากมันไม่มีความต่อเนื่องเพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บบ่อยครับ
พอได้มาเรียนคอร์สนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็พอได้มาเรียนคราวนี้ก็ได้ความรู้ที่ถูกต้อง ที่สามารถนำไปใช้ในการซ้อมได้ครับ
อะไรคือความเหมือนต่างจากความรู้เดิมที่เราเคยมีครับ
ก็จากความรู้เดิมนะครับ ผมเนี่ยอยากวิ่งเร็วเนาะก็เลยลง interval บ่อย ทีนี้ลง interval บ่อยอ่ะโดยที่เราไม่มีความแข็งแรงเลยไม่มี mileage เลยมันจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บครับแต่องค์ความรู้นี้สอนแตกต่างจากที่เรารู้เยอะเลยครับ
คิดว่าอะไรที่เราจะกลับไปปรับเปลี่ยนโปรแกรมของเราเป็นลำดับต้นๆครับ
ก็น่าจะปูพื้นฐาน basic ใหม่ครับแล้วก็เก็บ mileage ใหม่หมดเลยครับ
ความรู้สึกโดยรวมในการมาอบรมครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกครับแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ตื่นเต้น
โอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับเบนซ์ครับจาก Adidas Runner ครับ
ครับผมพี่เบนซ์
สวัสดีครับสแตมครับจาก The Runner ครับ
สแตนจาก Adidas Runner เหมือนกันทั้งสองคนเป็นนักวิ่งเป็นโค้ชอยู่ครับ
ผมเป็นนักวิ่งครับ ในทีม
ในทีมของพี่
นักวิ่งเหมือนกันครับนักวิ่ง
เป็นนักวิ่งเหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้ครับ
คอร์สนี้ก็สอนโดยอาจารย์กุนเทอร์นะครับเป็นโค้ชของผู้เขาเรียกอะไรนะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ
ผู้ควบคุมไหม
ไม่เชิงผู้ควบคุมเขาเรียกว่าที่ปรึกษาที่ปรึกษาของทีมกีฬาประเทศอูกันดาเนาะซึ่งเราก็รู้แล้วว่าแบบมหาอำนาจ มีอยู่แบบ3ประเทศเอธิโอเปียเคนยาและอูกันดานะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมาเรียนเทคนิค แล้วก็รวมถึงการวางแผนการซ้อมนะครับจากผู้เชี่ยวชาญดีกว่าระดับโลกนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีครับก็เลยเลือกที่จะมาลง
ความเหมือนที่แตกต่างกันระหว่างสิ่งที่เราเคยทำกับการมาอบรมคอร์สนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ในคอร์สของโค้ชกุนเทอร์เขามี background ของ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับของประเทศเยอรมันซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราจะได้อะไรจากการที่ นำวิทยาศาสตร์มาจับกับ การวางแผนในการซ้อมนะครับซึ่งมันทำให้เกิดความสมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นตอบคำถามในหลายๆส่วนที่เราสงสัยหรือที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยเราได้โปรแกรมมาหรือเราจ้างโค้ชคนอื่น เขาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการให้เหตุผลซึ่ง โค้ชกุนเทอร์เนี่ยก็จะมาเติมเต็มในส่วนของตรงนั้นนะครับ
โอเคของพี่แตมนะครับทำไมตัดสินใจมาลงคอร์สนี้ครับ
คือผมว่า ร่างกายเราอะครับ มันต้องมีความเป็นเหตุเป็นผลนะครับผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาที่เราวิ่งที่เราออกกำลังกายอะ มันถูก หลักการมันถูกธรรมชาติของในตัวเราหรือเปล่าครับไม้นี่เพื่อที่อยากรู้ว่า เฮ้ยถ้าเราอยากจะพัฒนาร่างกายของเราให้ไป อย่างน้อยก็พัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับไม่ถึงกับต้องแบบ ถึงจุดสูงสุดอะไรขนาดนั้นแต่ว่า แค่พัฒนาให้มันดีขึ้นและให้มันถูกทางนะ โดยที่เรายึดหลัก วิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยครับมันจะสามารถพัฒนาไปได้เร็วแล้วก็พัฒนาไปได้ไกลมากขนาดไหนครับเพราะว่าถ้าเราซ้อมแบบ ไม่มีหลักการครับซ้อมแบบตามความเข้าใจตัวเองเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าเราอาจจะบาดเจ็บหรือว่าอาจจะไปถึง ชนกำแพงถึงเพดานแล้วก็มันพัฒนาต่อได้ยากแล้วครับครับ
ความพึงพอใจในการมาอบรมครั้งนี้ของทั้งสองคนเป็นไงบ้างครับ
ผมเคย train ลงคอร์สมาคอร์สหนึ่งแล้วคอร์สนี้ก็ยังประทับใจเหมือนเดิมแล้วก็ยังรู้สึกว่าโค้ชไม่มีกั๊กเลยพยายามให้ตลอด ก็ถ้ามีอีกก็คงมาอีกก็น่าจะให้ 9.5 ไว้ก่อนแล้วครับอีก 5 เผื่อไว้แบบจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยยังได้ไม่เต็มมาอีกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคของพี่แตมนะครับ
ครับ อันนี้เป็นคลาสแรกของผมครับคลาสที่แล้วผมไม่ได้มาเพิ่งรู้ว่ามีคลาสแบบนี้ครั้งแรกก็เลยมาก็ตอนแรกก็มันก็ยังงงๆอยู่ยังจูนเข้าหากับ หลักการหรือว่าวิชาการที่โค้ช แนะนำนะครับซึ่ง ก็ถ้าเป็นที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรียนคลาสแรกมาเนี่ยก็จะทำให้ ในเวิร์กช็อปครั้งนี้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงแบบปรับจูนอยู่แล้วก็พยายามเก็บแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะไปทบทวนอีกทีหนึ่งครับ ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ชื่อประจักษ์มีแก้วครับ
ประจักษ์มีแก้วเป็นนักวิ่งเป็นโค้ชเป็นอะไรอยู่ครับ
จาก เป็นนักวิ่งครับ
เป็นนักวิ่งมาจากไหนครับ
จากสัตหีบ
สัตหีบทำไมถึงตัดสินใจเรียนคอร์สนี้ครับพี่
ก็อยากมาหาความรู้เพิ่มเติมครับ
แล้วก่อนหน้านี้ความรู้ที่เรามีกับสิ่งที่เรามาอบรมแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มา ก็แตกต่างนะครับเราจะได้ มี ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เจาะจงเฉพาะด้านในเรื่องของการวิ่งครับ ก็ได้รู้เกี่ยวกับหลักการวางตารางในการซ้อมทั้ง9วันแล้วก็10วันครับ
เดิมทีพี่จักรเป็นนักวิ่งประเภทไหนครับ
เป็นนักวิ่งระยะมาราธอนครับ
ระยะมาราธอนคิดว่าจะนำไปปรับกับโปรแกรมตัวเองยังไงบ้าง
ก็ไปวางแผนในการซ้อมให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งเรื่องการเตรียมตัว ทั้ง ก่อนแข่งแล้วก็หลังแข่งด้วยครับ
สิ่งไหนที่คิดว่าจะกลับไปปรับเป็นอันดับต้นๆ
ก็เรื่องระบบการใช้แอโรบิกครับ
เดิมทีที่ผ่านมาฝึกซ้อมยังไงอยู่ครับ
ก็ เดิมที่ฝึกซ้อมก็ไม่ได้มีการวางแผนแบบเป็นระบบในลักษณะของที่อาจารย์สอนครับ
ความประทับใจโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจที่มันได้เจอโค้ชดังๆหลายคนครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อออสครับจากสัตหีบครับสัตหีบชลบุรี
พี่ออสจากสัตหีบชลบุรีเดิมทีเป็นนักวิ่งเป็นอะไรอยู่ครับ
เป็นนักวิ่งครับ
เป็นนักวิ่งฝึกซ้อมยังไงอยู่ครับก่อนหน้านี้
เป็นนักเรียนของโค้ชบุญนาคครับ
เป็นนักเรียนของโค้ชบุญนาคโดนป้ายยามาไหมครับ
ใช่เลยครับ ดูข้อมูลจากในเพจของพี่นาคครับเอาหัวใจมาใส่ตีนพี่นาคแชร์ไป
การโดนป้ายยาครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ทำให้เข้าใจในสิ่งที่โค้ชให้ทำมากขึ้นครับ
มีความเหมือนต่างยังไงกับสิ่งที่เราทำอยู่ครับ
ที่ให้ทำอยู่ก็คือทำอย่างเดียวโดยที่ไม่เข้าใจว่าทำแล้วได้อะไร จากจุดประสงค์ที่พี่นาคให้ทำครับ
แล้วพอมาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
มีความเข้าใจมากขึ้น
แล้วกลับไปจะเป็นโค้ชหรือนักเรียนครับ
เป็นนักเรียนเหมือนเดิมครับ
ทำไมอะครับ
ดูแล้วการวางตารางนี่ยากมากครับ
ความพึงพอใจโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับดีดีดีมากๆเลย
คิดว่าจะกลับไปปรับโปรแกรมตัวเองยังไงบ้าง โยนให้โค้ช
โยนให้โค้ชครับ ก็จะทำการบ้านได้เหมือนใกล้เคียง 100% มากขึ้นครับ
รู้จุดรู้ทางมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับสวัสดีครับผมบุญนาคชูเลิศครับเจ้าของเพจเอาหัวใจมาใส่ตีนสำหรับนักวิ่งที่สนใจอยากทราบกระบวนการวิ่งทั้งหลายก็หรือต้องการกำลังใจต้องการวิธีการก็ติดตามจากเพจได้แต่สาระน้อยนะครับบอกไว้ก่อน
ปกติพี่นาฏฝึกซ้อมนักวิ่งอยู่ยังไงครับ
ปกติถ้าสอนประจำก็อยู่ที่ชลบุรีครับละแวกบางแสน
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้เพิ่มครับ
ก็ผมคิดว่าโดยส่วนหนึ่งคือด้วยอาจารย์เอกวิทย์ด้วยโค้ชกุนเทอร์นะทั้งสองท่านเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์มีความรู้ในระดับโลกนะครับผมก็คิดว่าถ้านำความรู้จากทั้งสองท่านไปใช้เนี่ยน่าที่จะยกระดับการสอนของเราเพื่อจะให้นักวิ่งที่มาฝึกกับเราเนี่ยสามารถที่จะทำเป้าหมายได้ดีขึ้นจากที่เขาตั้งใจนะครับ
ความเหมือนต่างจากความรู้ที่เรามีในวันนี้ที่มาอบรมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มีหลายส่วนครับที่จะต้องนำกลับไปพัฒนาของเก่าให้ดีขึ้นนะครับ
สิ่งแรกที่อยากจะกลับไปปรับเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ก็สิ่งแรกเลยใช่ไหมครับก็เรื่องของการจัดวางตลอดไม่ตลอด <laughs> เรื่องของการจัดวางตารางการฝึกซ้อมนะครับที่ให้มีความรัดกุม มากขึ้นครับผมแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของนักวิ่งที่ต้องการเช่นเขาต้องการ New PB จะทำยังไงต้องการความเร็วจะทำยังไงต้องการระยะทางจะทำยังไงผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ตอบโจทย์ได้ดีครับ
ความรู้สึกโดยรวมในการมาอบรมเป็นยังไงบ้าง
ดีครับดีครับอบอุ่นครับได้เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่มาฝึกด้วยกันก็หลายท่านเคยฝึกด้วยกันมาในคอร์สก่อนๆก็ครั้งนี้ก็มาเจอกันอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อนุ่นค่ะ เป็น นักวิ่งถนนทั่วๆไป
ปกติฝึกซ้อมยังไงอยู่ครับ
อ๋อ ปกติก็ฝึกซ้อมโดยจะมีโค้ชค่ะ
แล้วอะไรทำให้ตัดสินใจมาเรียนคอร์สนี้ครับ
อ๋อ ก็เพราะว่า พี่ยงบานาน่ารันเนี่ยแหละ คือพี่ยงอ่ะเขาแชร์เกี่ยวกับโปรแกรมนี้ บอกว่ามีคอร์สแบบสอนโดยอาจารย์ เอกวิทย์แล้วก็โค้ชคุณเทอร์ใช่ไหมคะ แล้วพอดีแบบพี่ว่างอยู่
ครับ
พี่ก็เลยแบบ เออลองมาลงเรียนเล่นๆอ่ะ ไม่ได้แบบคาดหวังอะไรมาก
พอมาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ความรู้แบบดีมาก อาจารย์สอนดีมาก โค้ชสอนดีมาก แล้วก็ คือเราจะได้แบบความรู้แบบเยอะมากๆอะค่ะ
มีสิ่งไหนที่แตกต่างจากโปรแกรมเดิมที่เราเคยทำอยู่บ้างครับ
ก็มีหลายอย่าง คือตอนนี้คือ หลังจากมาเรียนเนี่ยทำให้เรารู้ว่า โอเค เราควรที่จะทำอะไรไม่ทำอะไรทำอันไหนก่อน อันไหนหลัง อันไหนไม่จำเป็นต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งแรกที่คิดว่าอยากจะกลับไปปรับเปลี่ยนในโปรแกรมตัวเองคืออะไรครับ
อ๋อ อยากเพิ่ม endurance ให้ตัวเองเก็บพวก aerobic capacity ให้มากขึ้น ค่ะ
ความรู้สึกโดยรวมเป็นยังไงบ้างในการมาอบรมครั้งนี้ครับ
ความรู้สึกดีอบอุ่นมาก เพราะเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเลย แล้วทุกคนแบบโอเคมากค่ะ อาจารย์ก็แบบสอนดี อาจารย์น่ารักโค้ชน่ารักค่ะ
โค้ชออฟจ้า
โค้ชออฟครับวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
ก็ มาเรียนการเขียนโปรแกรม Microcycle ครับผม
แล้วปกติเขียนอยู่ไหมอ่ะ
เขียนดิ
แล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่มีลูกเล่นเยอะแยะ ไปให้นักกีฬาเหนื่อย
เป็นนักกีฬาเหนื่อยเราเขียนอย่างเดียว ความแตกต่างจากสิ่งที่เรามีกับการมาอบรมเป็นยังไงบ้าง
ก็ต่างนะครับก็คือ ในมุมมองของถ้าว่าเราเป็นโค้ชสมัยก่อนก็คือ เราจะโฟกัสเรื่องวิ่งเนาะจะไป โฟกัส พวกอะไร intensity volume สองตัว แต่ตอนนี้มันต้องไปมอง Strength conditioning ไปมอง speed พื้นฐานของ speed รากฐานของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เอามาใส่ในการสร้างแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง คือนักวิ่งไม่ต้องวิ่งอย่างเดียวแล้วจะต้องใช้การประกอบหลายๆส่วน คุณอาจจะลด mileage ลง แต่คุณไปทำสิ่งอื่นขึ้นมาทดแทน อันเนี้ยมันเอาไปใช้ในนักกีฬาบ้านเราได้หลากหลายเลยผมว่ามันเอาประยุกต์ใช้เช่น คนไม่มีอ่ะโค้ชมีหนูมีเวลาซ้อม3วันหนูจะซ้อมอะไรอย่างเงี้ย คือระหว่างที่เขาอยู่กับเราใช่เราอาจจะให้เขาฝึกกิจกรรมที่มัน เป็น specific endurance ไป แต่ถ้าเขาอยู่บ้านเราอาจจะให้เขาฝึกอะไร strength conditioning ไปก็ได้ หรือจะให้เขาฝึกอย่างอื่นพวก leg frequency stride length อะไรก็ได้อย่างเงี้ย คือมันเป็นลูกเล่นที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ได้จะซ้ำซากจำเจเนาะ ครับผม
พี่ออฟเคยอบรมครั้งที่แล้วมาด้วย กับครั้งนี้มันต่อยอดกันยังไงครับ
ใช่ ครั้งที่แล้วคือเหมือนการปูพื้นฐานว่าในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เราจะหยิบมาใช้เนี่ย มันจะหยิบอะไรมาใช้แล้วมันจะได้ไอ้เขาเรียกอะไร production ตัว มันจะทำอะไรให้เกิดอะไรต่อไปขบวนการของมันนะเนาะแต่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยเหมือนที่ผมเคยบอกว่าเราทำอาหารเนี่ย เราจะหยิบตัวไหนมาปรุงแต่ง ทำให้มันออกมาอร่อย ก็เหมือนกันเช่น เรารู้แหละว่านักกีฬามีเป้าหมายในการทำ peak ในการทำ PB ยังไง แต่เราจะหยิบอะไร มาสร้างให้มันพอดีกับแต่ละคน ซึ่งมันเป็นลูกเล่นที่หลากหลายกว่าเดิม
สิ่งแรกที่อยากจะไปเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงในโปรแกรมที่เคยมีอยู่เป็นอะไรครับ
ไปเปลี่ยนรูปแบบการเขียนก่อนเลย <laughs> เราเคยเขียน7เนาะ7วันต่อ cycle แต่คราวนี้ อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น9ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเปลี่ยนได้ไหม เพราะว่าอย่างพยาบาลหมอบอกยังไม่ได้นอน3วันเนี่ยผมยังไม่รู้จะเขียนไงเลยนะ
ความรู้สึกโดยรวมในการมาอบรมครั้งนี้เป็นไงบ้าง
แล้วจะหันไปไหนจะปวดคอแล้ว
ไม่ แสงผมหามุมเองพี่ดูกล้องไปแล้วดู
อ๋อโอเค โอเคโอเค ก็ความรู้สึก ก็รู้สึกว่าเรามีความรู้นะเหมือนเราเปิดโลกเลย คนมา train คือคนระดับโลกเนาะ เช่น สิ่งที่เราเขียนในทุกวันเนี่ยคือคนวัยทำงานใช่ไหมครับนักกีฬามือสมัครเล่น แต่สิ่งที่คุณเตอร์เขียนคือตื่นเช้ามาเห็นใคร เห็นคลิปดีโม <laughs> เห็นคลิปจะไกลลงมาวิ่งทางไกล ซึ่งในสิ่งที่เขาเอามาให้เราเนี่ยมันเป็นมุมมองของนักกีฬาระดับโลกเป็น world elite ไปแล้ว เราก็จะได้เห็นมุมมองที่มันแตกต่างว่าในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันยังสามารถใส่อะไรลงไปรายละเอียดได้อีกเยอะมาก ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเราคิดว่าเฮ้ยเราฝึก continuous run เนี่ยมันพอแล้ว แต่ในสิ่งที่อย่างคุณเตอร์สอนบอกเฮ้ยมันยังไม่พอคุณใส่ได้อีกในเมื่อกี้เราเรียน tapering เราจะ drop mileage ลงเฮ้ยคุณเตอร์บอกว่าไม่ต้อง drop คุณสามารถ maintain ไอตัว general endurance ไว้ได้อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นความรู้ถามว่าใหม่ไหมก็ถือว่าใหม่นะเพราะว่าอย่างบ้านเรา ทำ tapering คุณต้องลด mileage ใช่ไหมคุณต้องไปใส่ไอ้ specific event เข้าไปแต่นี้ การที่คุณจะเลือกชุด specific event มาใช้อ่ะพอเลือกมาใช้เสร็จ ต้องดูการ recovery ที่เหมาะสม แล้วยังสามารถ add อะไรเข้าไปให้มันหลากหลาย strength conditioning ยังถูกเก็บไว้ speed ยังใช้อยู่ใช่ไหมแต่สมัยก่อนเราทำเนี่ย จะแข่งเนี่ยเผลอๆ speed เราแทบจะไม่แตะหรือเอามาแตะก็แตะแบบมั่วๆเยอะเกินไป เช่นเด็ก ทำ competitive warm up ใช่ไหมดันไปทำโอ้โหเยอะแยะเกินเด็กไปแข่งล้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนี้เราถูก confirm ในสิ่งที่ระดับโลกเขาทำมาแล้ว แล้วเราเอาไปใช้ได้เลย แล้วผมว่ามันเอาไปใช้แบบมันตรงจุดอะมันง่ายเหมือนมีโปรแกรมสำเร็จรูปมีคนที่รู้ที่สุดในโลกมาสอนเรา มันก็ง่าย เหมือนถ้าเรามางมเข็มในมหาสมุทรเองมันก็ยากอะกว่าเราจะจูนเจอใช่ไหมบางสิ่งบางอย่างเขาระดับโลกอย่างที่เขาบอก อะไรนะ you train like a champion ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราอะจะ learn with the champion หรือเปล่า ใช่ไหมถ้าเรา learn with the champion เรียนรู้จากสิ่งที่แชมเปี้ยนเขาทำมันก็ง่าย ใช่ไหมเรา train แบบแชมเปี้ยนเขาทำมันง่าย แต่ถ้าเรางมโคงอยู่เราก็ตามหลังเขามันไม่ทันไง พอยังเมื่อยปากอะเนี่ย
จบครับ